สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะ เอฟ ซี แฟนช่องทางช่อง YouTube โจพารวยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้เนาะเป็นลาวแนวทางลาวพัฒนาของพี่ช่างจรวดนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังนะคะ แนวทางตัวเลข ก็งวดที่ ยี่สิบสอง เอ้ย ยี่สิบสาม เป็นงวดที่ ยี่สิบสามทับหกแล้วนะคะ ก็เอาไปพิจารณาดูเด้อ แต่ว่าเข้า หลังจากเข้าสองงวดนะคะ สองงวดติดที่เอามาครั้งแรกเนาะ นี่ค่ะ ยี่สิบสามทับหนึ่งเนาะ นี่คือ ยี่สิบสามทับหนึ่ง มางวดแรก ก็เข้าที่ ห้าสองเนาะค่ะ เข้า ห้าสอง ห้าสอง ตรงๆ นี่ค่ะ ส่วนงวดที่ ยี่สิบสามทับสอง ยี่สิบสามทับสอง นี้เข้า เก้าศูนย์ห้าสาม เข้าบนล่างนะคะ แต่ว่าก็จะมาหลุดไปคืองวดที่ ยี่สิบสามทับสี่ ออก เก้าหนึ่งแปด สี่เก้าหนึ่งแปด นะคะ เกือบแตกสามตัว เก้าแปดหนึ่ง เก้าแปดศูนย์ เนาะ เสียดายมากนะคะ ไปออกชุดเดิม ชุดเดิมของงวดที่ ยี่สิบสอง งวดของรอบที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง นะคะ มี หนึ่งแปด แล้วก็มี สี่เก้า ด้วย ที่แอดทำไว้เนาะ แล้วก็งวดที่ผ่านมา งวดล่าสุดที่ผ่านมาออก เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ดเจ็ด นะคะ เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ดเจ็ด มาเบิ้ลเนาะ ปรากฏว่า หนึ่งสี่นี้สองแต้ม ก็ถือว่าสองงวดนะ ไม่มาสองงวด ถ้าเลขเบิ้ลก็จะยากหน่อยเนาะ อ่ะ ลองดูตามต่อนะคะ ใครที่ตาม เพราะปกติแอดเอามางวดที่ ยี่สิบสอง เข้าทุกงวด บนล่างบนล่างเนาะ อันนี้ก็ถือว่างวดที่เก้า เก้างวดนี่ เดี๋ยวนะ สี่งวดเข้าเจ็ด แปด เก้าสิบเนาะ เก้างวดเข้าสิบรอบ หมายถึงรวมรวมบนล่างด้วยนะคะ เก้า เก้างวดนี้เข้าสิบรอบ ชุดนี้เนาะ ของหลวงตาจากฝั่งลาว โดยพี่ช่างขับรถไปเอาเองเนาะ คือหนึ่ง หนึ่งครั้งที่ไปเอาก็จะได้หกวัน อ่าเมื่อกี้ไลน์ไปถามไม่ว่างนะพอดีติดงานก็เลยให้แอดพูดเองพอดีแอดก็จะรีบพูดหน่อย เพราะว่าก็จะไปทำงานส่วนตัวด้วยนะคะ ซองละล้าน งวดที่ยี่สิบสามนะคะ ยี่สิบสามทับ หกแล้ว ยี่สิบสามทับหก อุ้ยไปเร็วจัง เดี๋ยวนะ ทับสอง คือสิทับสี่แล้ว เขียนผิดหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยว วันที่ ยี่สิบวันที่สิบห้า ยี่สิบสามทับหนึ่ง ใช่ไหม มาห้าสอง ต่อไป สิบห้า ตุลา สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด วันที่สิบเจ็ด วันที่สิบเจ็ดก็คือรอบที่สองถูกแล้ว สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบสองอ่ะ แล้วรอบของวันที่ อันนี้หายไปไหนเนี่ย เขียนผิดหรือเปล่า ยี่สิบสาม โอ้ เนี่ยยี่ยี่สิบสามอยู่นี่เนาะ เจ็ด นี่ เรียงลำดับก่อน สิบเจ็ดตุลา ออกเก้าศูนย์กับห้าสามเนอะ อันนี้ อันนี้คืองวดที่ที่หนึ่งนะ คือยี่สิบสามทับหนึ่ง ออกห้าสอง ต่อไปยี่สิบสามทับสองนะคะเข้าบนล่างนะ เก้าศูนย์ห้าสามนะคะ นี่ค่ะ นี่ ห้าสองเก้าศูนย์ส่วน งวดที่ยี่สิบสามทับสาม วันที่ยี่สิบสามทับสามเข้าแปดศูนย์นะคะ เข้าแปดศูนย์นี่ค่ะยี่สิบสามทับสามเข้าแปดศูนย์ ห้าหกเจ็ดเนาะ แปด งวดที่แปดหลุดไปเนาะ เกือบแตกสามตัวแล้วก็งวดที่เก้าก็ หลุดไปมาเบิ้ลเนาะ ถ้ามาหกเจ็ดออกเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดมาหกเจ็ดหรือเก้าเจ็ดก็ยังได้เนาะ หกเจ็ดมาอยู่ค่ะแต่ว่ามาอยู่ตรงกลาง ก็ไม่เป็นไรตามใหม่แล้วกันตามต่อ เนี่ย เก้างวด เก้าวัน เก้าวันนี่เข้ากี่งวดละอันนั้นมันสี่ สี่งวดนะคะของเดิมมันสี่งวดเข้าเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า เก้างวด เดี๋ยวเด้อ เก้างวดเนาะ อันนั้นเจ็ดละ รอบที่หนึ่ง เจ็ดแปดอ่ะ แปด เก้าสิบ สิบเอ็ดนะคะ เก้าวันเข้าสิบเอ็ด สิบเอ็ดหมายถึงอ่าบนล่างด้วยนะ สิบเอ็ดรอบ สถิติก็โอเคอยู่นะคะมีเข้ามีหลุดนะคะ อ่ะดูแนวทางของวันนี้ ตามต่อเลยนะคะวันนี้พี่ช่างไม่ว่างก็เลยแอดต้องดำเนินรายการคนเดียว เดี๋ยวดำเนินรายการก็จะได้ไปทำงานตัวเองนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่แล้วกันเนาะคนที่รอซองละล้านนะคะ ของวันที่ยี่สิบวันที่วันที่อ่า ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สิบหกแปดนะคะอ่ะ ก็มีแล้วกันตัวแรก เก้าแปดศูนย์นะคะดั้งเดิม คงที่ เก้าแปดศูนย์ แล้วก็เก้าแปด และเก้าศูนย์ และแปดศูนย์ และหนึ่งสี่แล้วค่ะ และ ห้า สองสามนะคะ และห้าสอง และสองสาม และห้าสาม และหกเจ็ดนะคะ กลับนะคะ อันนี้คือกลับให้จากเก้าแปดศูนย์เป็น หกแปดศูนย์นะคะ แล้วก็หกแปด และหกศูนย์ และเก้าเจ็ดนะคะ ลองพิจารณาดูเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่เด้อ เป็นแนวทางนะคะ นี่พี่ช่างติดงานก็เลย ให้ดำเนินรายการคนเดียว ต้องรีบดำเนินรายการนะคะรีบอัดคลิปให้คุณพ่อคุณแม่ดูเนาะ อันนี้เป็นตัวกลับที่ อันนั้นเนาะค่ะ อ่ะมีอะไรบ้างนะคะ สองล้านเนาะค่ะหลวงพ่อหลวงตาจากฝั่งลาว เนาะพี่ช่างจรวดขับรถไปเอาเอง ถึงที่แล้วค่ะ อ่ะ งวดนี้ก็งวดที่สิบ ยี่สิบสามทับหกนะคะ ครบรอบ สามตัวเก้าแปดศูนย์นะคะเก้าแปดเก้าศูนย์แปดศูนย์หนึ่งสี่นะคะอันนี้คือตัดออกมาจากเลขสามตัว หนึ่งสี่นี่คือยังไม่ออกเด้อ แล้วก็ห้าสองสามนะคะ ห้าสองสองสามห้าสามหกเจ็ดนะคะ หกเจ็ดยังไม่ออกนะคะ ส่วนเก้าศูนย์ แปดศูนย์สองสามห้าสองห้าสามนี่ออกหมดแล้วเนาะ ออกไปหมดแล้วนี่ นี่ค่ะ เหลือหนึ่งสี่หกเจ็ดและเก้าแปดนะคะ แล้วก็อาทิตย์กลับหัวให้ก็มีหกแปดศูนย์นะคะตัวกลับนะคะจากเก้าแปดเป็นหกแปด เก้าศูนย์เป็นหกศูนย์ หกเจ็ดเป็นเก้าเจ็ดนะคะคือ ตัดให้ครบเรียบร้อย ก็ไปพิจารณาดูเนาะค่ะแนวทาง ของพี่ช่างจรวด หลวงตาฝั่งลาวเด้อ ลาวพัฒนา ขามโค้งเมื่อแรงเนาะค่ะ รอบสองทุ่มครึ่ง ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ มันก็คุ้มอยู่นะคะเพราะว่าเข้าบนล่าง รอบนี้มีเข้าบนล่างไปแล้วเนาะค่ะ ลองดู ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอด ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมันเฮงๆปังๆรวยๆไปกับแนวทาง พี่ช่างจรวดนะคะ หลวงพ่อหลวงตาจากฝั่งลาว ใครกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอให้แตกสามตัวสองตัวนะคะขอให้เฮงให้ปังให้รวยทุกคนทุกท่าน ซื้อสลากกินแบ่งไทยลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ